เอาครับ อืม พอดีเดินไปเดินมาครับ เจอบ่าวตูน ป่าแบหน่อยลูกสาวมาเล่นพอดีครับสองตัวนี้ก็เลยจัดไปเลย โอ้จ้องเงินนี่ขึ้นไปเลยครับ อืม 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 แบสองตัวมันไม่อยากเล่นด้วยครับ โดโดกับดีดีวิ่งไล่ อยากเล่น แต่สองตัวนู้นไม่เล่น เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวไปไล่มาก่อนเนาะ อืม อืมอืม อืม เอาครับให้เขารู้จักกัน ตอนนี้โดไม่ได้มองเป็นเป็นผู้เศร้าอยู่นะครับตอนนี้ มองเป็นว่าเก็บเพื่อนเล่น ครับ ยังมองมองเป็นเพื่อนเล่นนี่ อืม อืม สองตัวนู้นไม่มาแล้วครับ อืม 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 ส่วนสองตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ นุกน่านนุกน่าน เอาเอานุกน่านกันแล้ว อืม อืมเอา ให้เขาป้อนกลายกันไป โดโด เอาน้องมาเล่นนี่เร็ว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  อืม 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 แบหน่อยสองตัวก็ไม่สู้มากครับ ก็ไม่อยากเล่นกับสองตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวป่าสองตัวนี้ ไปก่อน อืม อืม อืมเอากันแล้วครับ เอานุกน่านกันแล้วครับ อืม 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 เอา อืม เอา อืม อื แต่ลุงเดียยอมรับนะครับควายนะครับตุกตีเลยนะครับเขาก็กินเหมือนเหมือนวัวนะครับแต่ทำไมเขาถึงอ้วนพี่ นะครับไม่มีคำไม่เคยเห็น ควายที่ว่าพร้อม ครับ ถ้าไม่เป็นโรคนะครับ แต่มันอ้วนพี่ทุกตัวเลยครับคืองงเลยลุงเดีย กินกับบางทีมันก็ยาทดไม่มีมันก็กิน ฟางกินเฟืองเหมือนกันนะครับแต่ทำไมมันถึงปี อ้วนตุ๊บเลยครับ นี่เตียนะครับตัวนี้นี่ เตรียมเอว เตรียมดื้อกล้องมือลุงเดีย เตียนี่นะครับกล้าชันตุ๊บ <laughs> อันนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่มั้ยนะครับ ตำตาจะวัยรุ่น เอาแหละครับนู่นสองตัวนี้เอาแหละครับ อืม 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 เอาแหละครับสองตัวนี้เอาแหละ เอาเอา เอาแหละ อยากพาดุกดิกมาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าน้องเขายังต้องเฝ้าระระวังอยู่ครับ หมอบอกว่าให้เลยไปประมาณสักหกเดือนก่อนแล้วก็ไปตรวจเชื้ออีกทีกันถ้าเชื้อหมดแล้วคือก็คือได้แล้วครับแต่ถ้าเชื้อไม่หมด กัดซ้ำรอบสองนี่มันรักษายากครับถึงยาที่ให้ไปจุดแรกมันจะดื้อยา อ่าประมาณนี้ครับเขาก็เลยบอกว่าก่อนให้น้องเล่นก็พยายามห่างจาก จากเพื่อนก่อนครับ อืมประมาณนี้แหละครับ ก็อยากให้เขาเล่นนะครับสงสารก็เหมือนกัน แต่เฝ้าระวังสักนิดกันครับเพราะว่าตรวจที่ว่าหมอนัดล่าสุดนี่คือเขายังมีเชื้อน้อยๆอยู่ครับ เอาเอา เอาเอาเอาเข้าไป เออเอาเล่นกันเข้าไป เอา เอา อืม อืม ไอ้แบะร่องตัวนู้นไม่มาแล้วครับ ที่จริงไอ้ร่องตัวนี้มันก็อยากเล่นด้วยครับ อืม อืม เหนื่อยเลยวะ เหนื่อยเลยวะ อืม อืม โอ้ยไก่ปล่อยจะรวดครับ ตัวตีครับ เสียมารยาทนิดพอดีแมงบินเข้าคอครับ อืม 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 ดีดี ไปไหน มา มาเร็วมา เดินไปแอบ กินน้ำลาแล้ว เดินไปนู่นก็ได้ไปเร็วไป เออเดินไปเลยไป เอาครับเดี๋ยวไอ้ก็เดินไปห้ามือบาโต้นเลย ตูนปลาข้าวคอกเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับยามเย็นเนาะ กับปลาหนองเล่นครับผม มาแล้วครับสามนุ่มสามมุม <laughs> สามนุ่มสามมุมนี้ดีดีกลัว น้องน้องมานี่มา ดีดี มา โอ้ยขับเห็นน้ำแล้วมาเร็วมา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  ไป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 เออเออมามามาไม่ต้องไปเล่นคนเออไปไป เออ เล่นน้ำไม่ได้เลยครับ นี่ก็น่าน้ำบัวด้วย <laughs> นี่ก็น่าน้ำบัว ด้วย ก็กินกัน ก็กินกัน น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวป่าน้อง ไปบ้านแล้วครับผม พอแล้วครับเหนื่อยแล้วครับกินแต่น้ำเลยมาเร็วมา โดโดไป เออไปไป เออไปไป อ่าโอเคไป ไปเดิน ไปไป เดินเดิน เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผม แล้วก็ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับดีดี มา ดีดี มาเร็วมา เร็ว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 ไม่ต้องตามโดโดไปเด็กมันเร็วเร็วเร็วมา กลับสวัสดีครับผม เดี๋ยวป้าน้องกลับก่อนครับ